มีลูกค้าบอกว่าช่าง ก่อนส่งลองงานให้หน่อย ได้ครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาตัวชุดนี้890เป็นตัวคู่11แก่สูง นะครับเอ้าทำไม ตัวนี้มันแพงก็ดูงานดีครับ552เขย่าหน้าไลท์ดูเลย456 11นี่นะคู่11แก่สูง งานตามราคาครับ สูงครับ คู่3ต่ำถึงต่ำเนี่ยต่ำเป็นคู่เพิ่งมีต่ำมาเปิดเดียวเอง นะครับสูงครับ นะครับ คู่เอี่ยว คู่4สูง สูง4 5 6สูง เนี่ยมีต่ำมาบ้าง สูง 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 คู่6สูง6 5เอี่ยวสูง4 4 3 11 6 2 2นะครับ2 5 6สูง นะครับมีต่ำมาบ้างคือเวลามีต่ำมาเพื่อไม่ให้เขาแบบอัดสูงตลอดถ้าอัดสูงตลอดอันนั้นไม่ดีนะครับ เนี่ยมีต่ำมาบ้าง ภาษา ช่างเขาเรียกว่าป้องกันการจับทางครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ เขย่าของเราไปเลยเขย่าแรงๆมันจะเป็นสูง นี่นะ คู่6สูง คู่2คู่5สูง ตอง5 4 5 6คู่2 5 2 2คู่6 4 5 6 4 4 3นี่นะตัวนี้ก็คืองานจะประมาณนี้แล้วสำหรับคนที่ตั้งหน้า4นะครับ4 5 6 5 6 2นี่นะครับ6 6 6ตอง6นะครับ6 4เอี่ยว11นะครับโอเคก็ลองงานให้ดู ตัวนี้ นะ ดูงานดูลูก นะครับ ตัวนี้890ส่งฟรีเก็บปลายทาง ตัวนี้แม่เหล็กไม่ติดนะครับแม่เหล็กไม่ติดแต่ว่าบอกไว้เลยว่าถ้าเป็นเครื่องสแกน แบบใหญ่ๆราคาสูงๆ ตัวนี้สแกนเจอนะครับสแกนเจอแต่ว่าถ้าเกิดเป็นดูด้วยตาเปล่าหรือไงเนี้ย ไม่เจอนะครับ ไม่เจอนะครับเหมือนงานวัดดวงปกติครับแม่เหล็กไม่ติดนะครับโอเค อันนี้ก็บอกกันตรงๆนะครับแม่เหล็กไม่ติดแต่เครื่องสแกนเจอนะครับ ก็ แต่ถ้าอันนี้ ลูกค้าถามจมน้ำหรือลอยน้ำอันนี้จมน้ำอยู่แล้วครับนะครับ เป็นลูกสายปกติอยู่แล้วนะครับโอเคถ้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับ 097-281-5281 นะครับหรือไลน์ที่ร้านก็ได้ครับ HILO 789นะครับก็ตัวนี้ สั่งเข้ามาก็ทำให้ครับชุดต่อชุดครับนะครับโอเคโดยตรงจากช่างนะครับ